โอ้ ผมเอ้าเฮ้ยมี intercept แล้ว Over Top Up โปรดีมากๆฮะ ของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะ ทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะ ร้านนี้ดีจริง อย่าลืมฮะ Over Top Up ฮะ บุ๊กเกอร์ อาร์ หก สองคะแนนมันต้องแม่นแบบแม่นโคตรๆเลยนะนั่นน่ะ แล้วโล่งสามลูกไม่ลงเป็นไปได้อย่างไร วันนี้คนดูเยอะจังครับ ปกติอยู่ แปดสิบ คนเกมนี้ อืม ใช่ครับ วันนี้ เอ่อ ปกติอยู่ประมาณ แปดสิบ แปดสิบ กว่าอะไรเงี้ย ถ้า ถ้าช่วงเวลาประมาณนี้นะ ถ้าช่วงเวลาประมาณ สามสี่ ทุ่มนะ
In N B A Infinite.
พี่ เอ่อ เดี๋ยวนะ บี ที แอล หมุนตัว
That was a successful pick and roll right there.
บี ที แอล หมุนตัว ไม่เห็นมีอะไรแตกต่างเลย ไม่เข้าใจ
He makes the pass after faking the shot. This game went down
โคตรเท่โคตรอันตราย แล้ววิววี่ข้างพี่บอกเลยหวานเจี๊ยบ แล้วข้างพี่วิ่งแยกสองคนเลยเฮ้ยไม่เห็นมีอะไรเลย เขาบอกว่าให้กดคนนี้ไม่เก็ตที่เขามาบอกสูตรเล่นเอ่อตัวละคร เอส จี เอ เอส จี เอ โคตรดีเลยนะเว้ยตอนนี้คือดีมากฝ่ายตรงข้ามก็เจมส์ฮาร์เดนเหรอ หวายลงไม่ลง <laughs> เจมส์ฮาร์เดนปะทะเจมส์ฮาร์เดนฮะ มันมาแน่นอนนะผมร้องหลังเลย เฮ้ย ดีๆโยกิต rebound แล้วไม่ได้ครับเป็นโกแบร์ แล้วยังไงฮะส่งโกแบร์ส่งเจมส์ฮาร์เดนเจมส์ฮาร์เดนเจอเจมส์ฮาร์เดนนะครับเกมนี้เดี๋ยวขอดึงศักยภาพของ main เจมส์ฮาร์เดนมาก่อนฮะ เราจะแพ้ไม่ได้นะเกมนี้อ้าว รบกวน moderate ก็ลง พาสน่าเติมไหมครับ ถ้าพี่เล่นตัวละครในพาสพี่จะเติมเดดดี้แบบเนี้ย ความน่าเติมก็คือเราต้องเล่นตัวละครในพาสถ้าเราไม่ได้เล่นก็อย่าเติม high speed ไป high speed ไปโคตรเท่โคตรอันตรายฮะนี่ฮะหวานเจี๊ยบดูไว้ฮะเจมส์ฮาร์เดนที่แท้ true อะ dunk โชว์ไปหนึ่งดอก เจมส์ฮาร์เดนที่แท้ true ความเร็วเป็นของปีศาจเจมส์ฮาร์เดน ดวลเลยผมดวลเลย walk hard walk hard ยังไงวิโดนสกรีนไกลแปดเมตรลงหรือเปล่าฮะแล้วลงนะเพราะเขามียิง stack โล่งไม่ลงหนึ่งลูก ขอ buff หน่อยโยกิส วู้ฮู้โคตร buff จากโยกิส <laughs> ไม่ลงอะ buff จากโยกิส ล้มไหมไม่ล้มด้วยฮะไม่ล้ม
ขอกลจหน่อยครับผมท้อแพ้ดั้งสองวันติดทีที
ดีๆวิวีเฮ้ยส่งมาทำไมล่ะ
Not a good shot.
วิวีนายเกียนนะเนี่ย
Forced that one up.
นายเกียนนะเนี่ย
Where was the defense?
ไอ้บ้าหมดเวลาส่งให้ พี่เหลือสักสองวิก็เล่นได้
Nice bucket. The moving up the
บ้าไม่ได้ส่งมาวิเดียว โอ้ ผม เอ้าเฮ้ยมี intercept แล้ว เกมมี intercept แชทโอ้โหน้ำตาจะไหลฮะในที่สุดเกมก็มี intercept นะครับแล้วดูฮะเจมส์ฮาร์เดนที่แท้ true Euro step layup แบบเท่
There's the Euro step, and he
ๆเฮ้ยเมื่อกี้ผม intercept ได้อะ ขอบคุณหนึ่งร้อยบาทเลยจาก Creative นะครับ แพ้ dunk สองวันติดเหรอ ขออะไรนะแป๊บนึงทำไมแป๊บนึงเดี๋ยวอ่านให้นะ Creative สักครู่นะหนึ่งร้อยบาทสักครู่เดียวฮะเดี๋ยวเมมเมมแชทข้อความให้เลย
Forced shot, and it hits the rim.
สักครู่เดียว เราส่งให้เจมส์ฮาร์เดนโล่งๆเล่นไม่ได้ฮะจังหวะนี้แล้วเรียบร้อยฮะเรียบร้อยฮะ
Shot, and this game went down to the wire.
ยังไง แล้ว cross ไปดึงไกลแปดเมตรแล้ว back step ไม่ได้แล้วลูกนี้ แล้วโดนผมหรือเปล่าแล้วหมดเวลาฮะ intercept มามาแล้วนะทุกคนตัวละครที่มันสามารถ intercept ได้หลายตัวอาจจะกลับมาเล่นได้แล้วนะครับ แล้วโยกิ post up ไปลูกนี้ ชาติไป หมุนตัวป๊าบปื๊บป๊าบโคตรเทโคตรลายดูดิ step ฮาร์เดนนะโอ้โหเอาเลือกจัดนะปื๊บป๊าบปื๊บแล้ว high speed ล่วงไปหนึ่งนะแล้วส่งโล่งๆเน้นๆนะลูกนี้แล้ววิววี่เล่นไม่ได้ที่ผมส่งไม่ใช่ลาย stamina หมด แล้วก็ไปฮะโคตรเทโคตรลาย Euro step อัดหน้าเลยฮะหลบบล็อกด้วยฮะของดีฮะ
Nice rebound.
เราเจมส์ฮาร์เดนนี่ฮะระวัง steal ฮะ good steal เมื่อกี้เขาขึ้นคำว่า good steal ให้ด้วยนะ แสดงว่าเรา steal ถูกจังหวะแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้บอลมันไม่มีเอ่อ skill อะไรให้
Seconds remaining.
ปั๊บแล้วจริงฮะปั๊ม fake บวก L O
Nice assist.
ผู้ยังเก่งเหมือนเดิมเจมส์ฮาร์เดนนะ แต่พี่ชอบอย่างหนึ่งนะแอนิเมชันในการขยับตัวละครณปัจจุบัน patch นี้เลยวันนี้เลยนะทำได้ดีกว่าเดิมนะครับ อย่างเจมส์ฮาร์เดนก็ทำได้ดีกว่าเดิมนะ ตัวละครมันดูมีมิติดูแบบ ดูแบบมีชีวิตชีวาขึ้นนะ พวกสกง skill การ shoot หรือว่าออกท่าทางอะไรอย่างเงี้ย เออ มันดูดีขึ้นนะ มันเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆดีขึ้นเนี่ย ขอบตาไม่ดำแล้วด้วยนะ อันเนี้ย เมื่อก่อนเนี่ย ฉากเนี้ยขอบตาดำมากอะแสงเงาไฟคือแบบห่วยสุดๆเลย อันนี้คือดีมากๆนะ ทำมาดีขึ้นเยอะ แถมมี intercept แล้วด้วยนะครับ เกมกำลังกำลังพัฒนา รอก่อนกำลังพัฒนา แต่ดูดีขึ้นนะ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel